ใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมะย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะย่อมเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ ผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม ภารทวาชะถามพระศาสดาต่อว่านี่มันแค่รู้ตามซึ่งสัจธรรม แล้วจะบรรลุสัจธรรมได้อย่างไร พระศาสดาตอบว่าให้เวียนสิบสองขั้นตอนนี้ให้มาก แล้วจะเป็นไปเพื่อการบรรลุซึ่งสัจธรรมเรียกว่าสัจจานุปัตติ การบรรลุซึ่งสัจธรรม มีได้ด้วยการทำ นะ สัจจานุโพธเนี่ยนะ สิบสองขั้นตอนเนี่ยให้มาก นะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่เกินวิสัย ของความเป็นมนุษย์ของเรา และความเป็นอริยบุคคลนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความเป็นนักบวช นักบวชสมณะนั้นเพียงแค่มีโอกาสว่าง พระองค์ตรัสว่าบรรพชาเป็นโอกาสว่าง แต่ถ้าไม่ใช้โอกาสว่างอันนี้ การบรรพชานั้นจะเป็นหมันเปล่า เธอจะเป็นคนที่จนที่สุดในโลก ทรัพย์ทางโลกก็ไม่ได้ทรัพย์ทางธรรมก็ไม่ได้ เปรียบเหมือนดุ้นฟืนจากเชิงตะกอนที่เผาศพตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระ ยังมีไฟติดอยู่สองข้าง จะนำไปใช้เป็นไม้ในป่าก็ไม่ได้นำไปใช้เป็นไม้ในบ้านก็ไม่ได้ นะ ตรัสไว้ในพระสูตรที่บอกว่าภิกขุในธรรมวินัยเนี่ย เข้าถึงอาชีพคือขอทาน เรา อยู่ในอาชีพขอทาน พระองค์บอกว่าอาชีพที่ต่ำที่สุดในโลกนี้คือการขอทาน คำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่า แกถือกระเบื้องในมือไปเที่ยวขอทานเถิดดังนี้ ภิกขุในธรรมวินัยนี้เข้าถึงอาชีพนี้ เพราะเป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์ ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรปล่อยตัวไปบวช ไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวช แต่เพราะเราเห็นโทษทุกภัยในสังสารวัฏ ความแก่ความเจ็บความตายกำลังเข้ามาเยือนเรา เราต้องการจะแก้ปัญหาตรงนี้ จะทำการหลุดพ้น ให้เกิดขึ้นให้ได้ เรามองเห็นว่าฆราวาสนั้นคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี บรรพชาเป็นโอกาสว่าง การที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดดีแล้วทำได้ยากในเพศฆราวาส ไฉนเลยเราจะพึงปลงผมและหนวดครองผ้ากาสายะออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิดดังนี้ นี่คนที่คิดจะบวชเขาคิดกันอย่างนี้ แต่ถึงแม้ฆราวาสจะคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีพระผู้มีพระภาคก็ยังทรงบอกวิธี ในการที่จะหลุดพ้นไว้ให้ มีคนถามพระศาสดาว่าข้าพเจ้ายังนอนเบียดบุตรยังใช้สอยกระแจจันจากเมืองกาสีผ้าจากเมืองกาสียังใช้เงินและทอง ทำอย่างไรจะได้การหลุดพ้นล่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่า ให้กระทำโสตาปัตยังคสี เลื่อมใสในพระพุทธเลื่อมใสในพระธรรม เลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า ชี้ไปที่ศีลห้า โยมทั้งหลายมีศีลห้าบริบูรณ์ มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าให้พยากรณ์ ตนและตนนั่นแหละว่า เป็นโสดาบันแล้ว และถ้าโยมเป็นโสดาบันโยมจะเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ไม่ต้องไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกอีกต่อไป อย่าให้ เทวดามารพรหมสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกมาดึงศรัทธาโยมออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ วันนี้อาตมาเห็นชาวพุทธ ถูกเทพมารพรหมดึงศรัทธาออกไปจากพระศาสดา บ้านของเรามีศาลพระพรหมศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ ศาลเทพเทวดา เยอะแยะไปหมดเลย เรามีเทพเจ้าต่างๆเต็มไปหมดเลย ทั้งที่บางคนอาจจะเพิ่งตายจากเทวดาลงมา ซึ่งความปรารถนาของเทวดาก่อนตายมีสามอย่าง พระผู้มีพระภาคเจ้าเล่าให้ภิกขุฟังว่า เทวดาเขาปรารถนา ไปสู่สุคติ ปรารถนาจะได้ลาภ ปรารถนา จะให้เกิดความตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว ภิกขุถามพระศาสดาว่า อะไรคือสุคติของเทวดา พระศาสดาตอบว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละ คือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา นะ นั้นหลายคนอาจเพิ่งตายจากเทวดามา ต้องการมาสู่สุคติ โยมสำเร็จไปหนึ่งละ ภิกขุถามว่าอะไรคือส่วนแห่งการได้ลาภ คือการมามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้ว นั่นคือส่วนแห่งการได้ลาภ วันนี้เราศรัทธาตถาคตภาสิทธิ์หรือยัง พุทธวจนะหรือยัง คำที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์เอาไว้ ได้ประกาศไว้ อย่างชัดเจนแล้ว ถ้าโยมศรัทธาชื่อว่าโยมได้ลาภ หรือเรียกว่าลาภานุตตริยะได้ลาภ นะ และข้อที่สามคืออะไร เขาปรารถนาว่าอย่าให้สมณะ พราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลก ชักจูงหรือชักนำศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ โยมอย่าให้ใครในโลกดึงศรัทธาโยมออกจากพระพุทธเจ้า แบ่งปันนิดเดียวก็ไม่ได้ไม่มีโสดาบันไม่มีเยื่อใยต่อสมณพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลก จะซื่อตรงต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าจะยืนเคียงข้างต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า เหมือนเจ้าสากยะมหานามะ ประกาศบรรลือสีหน้าต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ถ้าภิกขุทั้งหลายพูดอย่างหนึ่ง ภิกขุณีทั้งหลายพูดอย่างหนึ่งอุบาสกอุบาสิกาสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกพูดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอีกอย่างหนึ่งข้าพระองค์จะฟังพระผู้มีพระภาคเจ้า เขาจะไม่ฟังใครเลยในโลก นอกจากพระพุทธเจ้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดทรงจำหม่อมฉันว่า เป็นผู้มีความเลื่อมใสอย่างนี้ ขอให้พระพุทธเจ้า จำข้าพระองค์ ว่าข้าพระองค์มีความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนี้ จะไม่ฟังใครทั้งนั้นในโลก ถ้าใครในโลกพูดอย่างไรก็ตามถ้าพระองค์พูดอีกอย่างหนึ่งข้าพระองค์จะเชื่อและจะฟังพระผู้มีพระภาคเจ้า บาลีใช้คำว่าอเวจจัปปสาเทนะ เลื่อมใสอย่างยิ่งเลื่อมใสที่สุด หรือพระองค์เรียกอีกคำใช้อีกคำหนึ่งว่า ตถาคเตเอกันตคโต อภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่น นะ ไม่มีการแบ่งปัน ถ้าโยมมีความมั่นใจอย่างนี้ในหัวจิตหัวใจในใจของเรา โยมพยากรณ์ตนเองได้เลยว่า เรา ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิแล้ว นะ ได้ความเป็นโสดาบันแล้ว นะ ดังนั้น มันควรแลกไหม นะ กับการที่เราเนี่ยยังยึดถือสิ่งเหล่านั้นกับการที่เราจะ พ้นจากอบายทุคติวินิบาตนรก มันเทียบกันไม่ได้ พระองค์จึงบอกว่าสามัญญผล คุณประโยชน์ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนั้น เปรียบเหมือนน้ำสองสามหยด แต่สามัญญผลองคุณของธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เปรียบเหมือนน้ำทั้งมหาสมุทร คุณวิเศษในสมณพราหมณ์เหล่าอื่นความเชื่อเหล่าอื่น เทียบไม่ได้เลย กับโสตาปัตติยังคสี่ ดังนั้นเราอย่าไปอาลัยอาวรณ์ตัดความเชื่อเหล่านั้นวางความเชื่อเหล่านั้น กรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ไม่มีสมณพราหมณ์เทพมารพรหมใดๆในโลก มาดลบันดาลว่าเธอจงเจ็บจงป่วยจงแก่จงตาย จงมี สิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม พระศาสดาเรายังยืนยันตลอดเวลา ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย สัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป พระศาสดาพูดผิดไม่ได้อย่าลืมพระองค์พูดผิดไม่ได้ ถ้อยคำของพระองค์ทุกถ้อยคำไม่มีใครในโลกตำหนิและติเตียนได้ ดังนั้นพระศาสดาบัญญัติไม่ผิด ไม่มีภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์ จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาเราช่วยให้เราพ้นภัยพ้นเวรต่างๆได้ พ้นจากอาเพศต่างๆไม่มีพระศาสดาปฏิเสธ พระองค์จึงตรัสว่ามนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้ว ย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้าง รุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด เขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้ว ไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้ แต่ถ้าผู้ใดมายึดถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วรู้อริยสัจสี่นั่นแหละ จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ อาตมามาพูดเพื่อชักชวนให้เราปลงศรัทธาลงไปในพระผู้มีพระภาคเจ้า เชื่อในคำสอนของพระองค์อย่างไม่หวั่นไหว ศรัทธาพระองค์ต้องฟังคำพระองค์ต้องมีสุตตะของพระองค์ อาตมาเห็นชาวพุทธหลายคนบอกศรัทธาพระพุทธเจ้า แต่ถามว่ามีสุตตะของพระองค์ไหม จำไม่ได้สักพระสูตรหนึ่ง ไม่ใช่ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่ถูกต้อง ผู้มีศรัทธาที่ถูกต้องจะต้องมีสุตตะของพระตถาคต จะต้องเป็นผู้มีศีลดีมีมิตรดีต้องเป็นผู้ว่าง่าย องคุณสิบเอ็ดประการของลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่ถูกต้อง พระองค์ได้ตรัสไปแล้ว อย่าเป็นศรัทธาแบบฉาบฉวยหรือนึกเอาเองว่าอ๋อฉันศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้ว และโยมจะไม่ได้ประโยชน์จากการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ จะไม่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากธรรมวินัยนี้ ซึ่งเป็นธรรมวินัยเดียวที่มีการหลุดพ้น มีสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ซึ่งสุภัททปริพาชกได้ถามพระศาสดาและพระองค์ก็ได้ตอบยืนยันไว้แล้ว ถามว่ามีสมณะที่หนึ่งสองสามสี่ไหม นอกจากธรรมวินัยนี้ พระองค์ยืนยันว่าไม่มี บอกสุภัททะ นับตั้งแต่เราบวชมาได้ห้าสิบเอ็ดปี ทำประเทศเครื่องตรัสรู้มิได้มีภายนอกจากธรรมวินัยนี้ สมณะที่หนึ่งสมณะที่สองสมณะที่สามสมณะที่สี่มิได้มีภายนอกจากธรรมวินัยนี้ นี่ศาสดาเรายืนยันเอง เราไม่ต้องไปขวนขวายวิ่งแสวงหา การหลุดพ้นในภายนอกเลย จากธรรมวินัยอื่นเลย พระองค์ตรัสว่าใครเข้ามาสู่ธรรมวินัยอันศาสดา ประกาศไว้ดีแล้วนั้น แล้วเห็นว่ายังมีพรหมจรรย์อื่นยิ่งกว่าดีกว่า บุคคลนั้นเรียกว่าผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น นะ อย่าให้ตนเองเป็นผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น ไปทำกระทำสักการะ ในธรรมวินัยอื่นก่อน ไปบำรุง นะสมณพราหมณ์ภายนอกจากธรรมวินัยนี้ซึ่งพระองค์ตรัสว่าเป็นอุบาสกจันทาน นะ ไม่ใช่อุบาสกรัตนะไม่ใช่อุบาสกปทุมะ นะ เราควรจะมีอนุตตริยะหกประการ ทัศนานุตตริยะการเห็นที่ประเสริฐ คือเห็นตถาคตหรือสาวกของตถาคต มีสวนานุตตริยะมีการฟังที่ประเสริฐ คือฟังตถาคตหรือสาวกของตถาคต มีลาภานุตตริยะ มีการได้ลาภคือได้ศรัทธาที่ประเสริฐ คือศรัทธาในตถาคตหรือสาวกของตถาคต เมื่อศรัทธาแล้ว ก็เข้าไปศึกษามีสิกขานุตตริยะ การศึกษาที่ประเสริฐ ศึกษาคำของตถาคต และเมื่อศึกษาแล้วศรัทธาแล้วศึกษาแล้วเขาจะไปบำรุง ก็ควรจะเป็นการบำรุงที่ประเสริฐ ปาริจาริยานุตตริยะ คือบำรุงตถาคตหรือสาวกของตถาคต ซึ่งพระองค์บอกว่าการบำรุงกษัตริย์การบำรุงพราหมณ์ การบำรุงข้าบดี การบำรุงสิ่งต่างๆเนี่ยก็มีอยู่พระองค์ไม่ได้กล่าวว่าไม่มี แต่การบำรุงเหล่านั้นเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่ได้ช่วยให้เราได้มรรคผลนิพพาน หรือเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือ หรือเพื่อนิพพานเลย พระองค์บอกต้องบำรุงตถาคตหรือสาวกตถาคต ฉะนั้นการเกี่ยวข้องกับสมณะเนี่ยประโยชน์ได้อะไร เพื่อได้ยินได้ฟังธรรม ได้ยินในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง นี่คือประโยชน์ของการที่พวกเราเข้ามาเกี่ยวข้องกับ สมณะศากยปุตติยะ บุตรของสมณะในศากยตระกูล และข้อสุดท้ายของอนุตตริยะก็คือ การตามระลึกที่ประเสริฐ เราทำบุญสุนทานแล้วเราได้ศรัทธาได้ศึกษาแล้ว เราจะเกิดการตามระลึกถึง ระลึกถึงอะไรจึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ระลึกถึงตถาคตหรือสาวกของตถาคต ประเสริฐที่สุด นะ นี่คืออนุตตริยะหกประการ ก็อยากชักชวนให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยนะ ได้มาเสพคบ ธรรมะของพระองค์ ได้มาประพฤติปฏิบัติตามธรรมะของพระองค์ ได้มาร่วมกันเผยแผ่ ธรรมะของพระองค์ โยมจะเห็นว่ายังมีคนที่ หลงทางอยู่มาก ประกาศตนว่าเป็นพุทธ แต่ ก็ กระทำสิ่งที่ขัดแย้งกับคำสอนของศาสดาแห่งตน ดังนั้นสิ่งที่เขาจะ ได้รับประโยชน์จากการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้เขาจะไม่ได้ มันเป็นการพลาดโอกาส เพราะการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเกิดได้ยาก พุทธเจ้าบอกสัตว์ย่อมเมตตาสัตว์ด้วยกัน เราทั้งหลาย ก็ล้วนเป็นผู้ กำลังแสวงหา อมตะธรรมคือความไม่ตาย กำลังเดินหลงทางอยู่ในสังสารวัฏ ต้องช่วยกันบอกทาง บอกทางออกที่ถูกต้อง ไม่ใช่หวังแต่ เอกลาภปัจจัย ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงกิตยศ แล้ว อาศัยความไม่รู้ของเขา นะ ทำให้เขา จมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิ ทุกวันนี้ เหมือนเราเลี้ยงมิจฉาทิฏฐิให้กับคนไว้ เพื่อแลกกับเอกลาภปัจจัย ทรัพย์สินเงินทอง เครื่องรางของขลังต่างๆนั้น พระศาสดา ขนาดว่าตรัสว่ามันไม่ได้ช่วยได้จริง พวกเราก็ ยังมีการเข้าไปหลงยึดสิ่งเหล่านั้น นะ โดยไม่นำพาคำสอนของพระศาสดา ซึ่งมีอยู่จำนวนมาก เราในฐานะวันนี้ได้มารู้พระธรรมคำสอน ของพระศาสดาแล้ว อาตมาว่าเราต้องช่วยกัน ประกาศคำของตถาคต ซึ่งพระองค์ ยืนยันว่า คำของตถาคต ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง ปิดบังไว้ไม่รุ่งเรือง อย่าปิดบังคำตถาคตอย่าอาย อย่ากลัว ถ้าเราเป็นภิกขุเราพูดคำตถาคตไม่ได้ เราจะมาเป็นบุตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าทำไม ถ้าเรามีศรัทธาในพระองค์เราพูดคำของพระองค์ ไม่มีอะไรเสียหาย พระองค์บอกเราเป็นบุตร เป็นโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เกิดโดยธรรม เนรมิตโดยธรรม เป็นทายาทโดยธรรม เราเป็นทายาทแห่งพระธรรมคำสอนพระองค์ อย่าไปยกพระธรรมคนอื่นมา ยกพระธรรมของพระศาสดา ดีที่สุดเลิศที่สุดแล้ว เหมาะสมที่สุด การถ่ายทอดของเราจะไม่มีข้อผิด ส่วนคนฟังนั้นจะได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยของเขา คืออินทรีย์ห้า ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาเขามีมากหรือมีน้อย แต่การถ่ายทอดของเราต้องไม่ผิด คือถ่ายทอดคำตถาคต เราจะไม่ต้องมาเดือดร้อนใจในภายหลังว่าสิ่งที่เราพูดไปแล้วนั้น พาให้เขาหลงหรือเปล่า เพราะเราพูดแต่คำของตถาคต เขาจะเสมือนหนึ่ง ได้ยินได้ฟังต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรง นะ และนี้คือเหตุแห่งความตั้งมั่นของพระสัทธรรม และ นี้คือหนึ่งเหตุปัจจัย ของการให้เกิดสังฆสามัคคีขึ้น คือการแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติ ว่าตถาคตบัญญัติ แสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ ว่าตถาคตภาสิทธิ์ แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมา ว่าตถาคตประพฤติมา เราทำตรงๆอย่างนี้ พระองค์บอกสังฆสามัคคีจะเกิดขึ้น และเป็นหนึ่งในเหตุแห่งความตั้งมั่นของพระสัทธรรม ศาสนา คือคำสอน จะไม่อันตรธานไป จะดำรงอยู่ได้ชั่วกาลนาน วันนี้ก็ ฝากธรรมะให้กับพวกเราไว้ ตามสมควรนะ ก็ขอ อนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา ฟังธรรมในวันนี้ อาตมาเป็นเพียง สมณะ สักยะปุติยะผู้หนึ่ง ที่ได้นำถ้อยคำของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาถ่ายทอด ก็ขอให้ พวกเรา ผู้ที่ได้ตั้งใจ นะเงี่ยโสตลงฟังในคำของตถาคต จงได้รับอานิสงส์ ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และได้ความเป็นโสดาบัน สำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด